จากข่าวเศร้านะคะในช่วงที่ผ่านมาเด็กคนนึงนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีมาตลอดจู่ๆก็มีปัญหาเรื่องของหัวใจอักเสบแล้วก็เสียชีวิตอย่างฉับพลันนะคะวันนี้หมอเจินก็เลยเอาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบค่ะมาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่ฟังในคลิปนี้ค่ะสำหรับตัวโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบในเด็กนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโรคที่ไม่ได้พบบ่อยนะคะอุบัติการของการเกิดเนี่ยเรียกว่าเป็นลักษณะของ1ใน 50,000 ถึง1ในแสนกันเลยทีเดียวนะคะตามข้อมูลที่เก็บรวบรวมจากงานวิจัยแล้วก็การรักษาคนไข้ที่ผ่านมาและไวรัสนะคะที่สามารถทำให้เกิดตัวกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมีหลากหลายมากๆเลยนะคะที่เจอเรื่อยๆนะคะตัวแรกก็คือตัวของอะดีโนไวรัสอะดีโนไวรัสเนี่ยจะทำให้เกิดอาการของโรคระบบทางเดินหายใจนะคะหรือว่าเกิดการเจ็บคอหนักมากๆหรือก็เป็นลักษณะของเรื่องท้องเสียนะคะตัวถัดมาค่ะที่เราเจอบ่อยๆนะคะซึ่งเป็นสาเหตุของกรณีที่เป็นในข่าวก็คือตัวเอนเทโรไวรัสนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มตระกูลของตัวคอกซากิไวรัสนั่นเองและเจ้าเอนเทโรไวรัสหรือตระกูลของตัวคอกซากิเนี่ยโรคที่ทำให้เกิดอาการเนี่ยก็คือตัวเฮอร์แปงไจนาซึ่งเจอบ่อยมากเลยเนาะเฮอร์แปงไจนาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอาการแบบมีไข้เจ็บคอส่องคอลงไปแล้วเห็นแผลเต็มคอเลยนะคะหรือกลุ่มอาการที่เป็นตัวมือเท้าปากซึ่งก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะและปัจจุบันค่ะสำหรับตัวเอนเทโรไวรัสมีวัคซีนป้องกันนะคะก็คือเจ้าวัคซีนเอนเทโรแวคซึ่งคุณหมอเด็กนะคะท่านก็จะแนะนำให้เด็กก่อนอายุ 6 ปีนะคะให้ได้รับตัววัคซีนนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถปรึกษากุมารแพทย์ที่ดูแลลูกของท่านได้นะคะตัววัคซีนนี้เนี่ยเรียกว่ามีใช้มานานแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้มากเลยในประเทศจีนนะคะแล้วก็ในช่วงประมาณแค่ 2-3 ปีหลังนี้เองค่ะที่ว่าเราได้เอาตัววัคซีนนี้มาฉีดแพร่หลายมากขึ้นในประเทศไทยนะคะถือว่าเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยสูงค่ะหมอเจินก็ตัดสินใจให้ลูกคนเล็กตัวเองเนี่ยได้รับวัคซีนนี้เหมือนกันนะคะก็จะป้องกันตัวเอนเทโรไวรัสได้ดีมากขึ้นนะคะตัวถัดมาเนี่ยที่เราเจอบ่อยในช่วงหลังก็คือโควิด -19 ถูกต้องแล้วค่ะนะคะตัวโควิด -19 เนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบของตัวหัวใจเด็กได้นะคะและตัวถัดมาอีกนะคะ common เหมือนกันก็คือตัวไข้หวัดใหญ่นะคะเจอได้เหมือนกันว่าตัวไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถทำให้เกิดปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอื่นๆอีกนะคะจะบอกเลยว่ามันมีไวรัสอีกมากมายหลายชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มของไวรัสตับอักเสบนะคะอันนี้ก็สามารถครอสมาติดเชื้อตรงกล้ามเนื้อหัวใจได้เช่นกันค่ะดังนั้นค่ะหากว่าลูกของท่านนะคะมีปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วจู่ๆนะคะลูกดูซึมลงมากกว่าปกติท้องดูอืดตึงกินอะไรไม่ค่อยได้นะคะมีอาเจียนระดับการรู้สึกตัวเนี่ยน้อยลงดูกระซึมกระสับกระส่ายปัสสาวะออกน้อยอันนี้ค่ะเป็นจุดเอะใจที่ท่านควรจะต้องรีบพาลูกไปพบแพทย์นะคะเพราะว่าหัวใจเนี่ยทำงานเป็นหน้าที่ของปั๊มน้ำที่ปั๊มเลือดนะคะถ้าปั๊มน้ำอันนี้ทำงานได้ไม่ดีเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองลดลงน้องก็อาจจะมีอาการซึมรู้สึกตัวน้อยลงชักหรือกระสับกระส่ายมากกว่าปกติได้แล้วหัวใจนะคะเมื่อปั๊มเลือดลงไปเลี้ยงระบบทางเดินอาหารได้ไม่ดีท้องก็จะอืดตึงมากขึ้นมีอาเจียนบ่อยครั้งมากขึ้นเพราะว่าเลือดที่ไปเลี้ยงกระเพาะอาหารหรือว่าเลี้ยงลำไส้เนี่ยมันลดลงแล้วฟังก์ชันของเขาก็ไม่ดีปัญหา พอเวลาที่เลือดเนี่ยไม่สามารถจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ เด็กก็จะดูมีพลังน้อยลงค่ะ ไม่ค่อยเล่นเหมือนเดิม ไม่ค่อยร่าเริงไม่ค่อยสดใสเหมือนเดิม เช่นเดียวกันเมื่อเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง ปัสสาวะก็จะออกน้อยลงด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสรุปอาการแสดงของตัวไวรัสต่างๆนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าตัวเอนเทโรไวรัสที่เป็นสาเหตุในข่าวเศร้าที่เราได้ยินเนี่ยจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยมีวัคซีนแล้วนะคะ สามารถไปปรึกษาเพื่อพาลูกไปรับได้เลยค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ในใจคนเดียวค่ะ สามารถพิมพ์คำถามของท่านนะคะ ไว้ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวหมอเจินจะตามมาตอบให้ในทุกคำถามของท่านนะคะ เรามาช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขไปกับดูดูเลิฟนะคะ Dodolove รักทุกคนเลย มาช่วยกันเลี้ยงลูกนะ พิมพ์ไว้ตรงนี้ค่ะ
Dodolove.